สวัสดีค่ะ อาจารย์ออนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวนะคะดีๆมาฝากทุกคนนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมี ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ อาจารย์ป่านคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของพวกเรานั่นเองนะคะ เคยไหมคะ ที่ทำอะไรไปแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าทำเลยอะหรือว่าทำไปแล้วรู้สึกว่ารู้เงี้ย รู้เงี้ยไม่ทำดีกว่านะคะ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก่อนจะทำอะไรอย่าลืม3สิ่ง ที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ 1ค่ะ เวลาค่ะ เวลาคือสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ ดังนั้นต้องรู้ว่าในทุกช่วงเวลามีความสำคัญ ทุกวินาทีที่เรายังมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ ต้องทำดี ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ เวลา 2 โอกาสค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสวิ่งมาชนเราแล้วเนี่ย อย่าลืมคว้าเอาไว้นะคะ คว้าเอาไว้ให้อยู่มือเลยทีเดียวนะคะ แล้วทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด อีกสิ่งหนึ่งค่ะ นั่นคือคำพูด เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่ได้พูด เราเป็นนายคำพูดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดออกไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเราทันที ดังนั้นคำพูดเป็นสิ่งที่เมื่อออกจากปากเราไป ไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่า เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก เราขอโทษก็ได้ ถ้าเราพูดไม่ดี ด่าออกไป เราก็พูดขอโทษได้ แต่ความรู้สึกของคนฟังนั้นไม่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับโดนตอกตะปูไปแล้ว ในรอยของไม้อะค่ะ เคยตอกตะปูลงบนไม้ใช่ไหมนะ พอดึงถอนตะปูออกมายังไงไม้ก็มีรอยค่ะ ดังนั้น เวลาโอกาสและคำพูดเป็น3สิ่งที่ต้อง ทำให้ดีที่สุดนะคะ
ก็ได้รายละเอียดนะคะ เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมจำ3สิ่งตรงนี้ไว้แล้วก็นำไปใช้กันนะคะ เราก็จะมีความสุขในชีวิตค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กด follow ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด See First ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ